สวัสดีค่ะ ฟาฟานะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดโลลิต้า ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปนับกันอีกที แต่ว่านี่ก็ห่างหายไปประมาณสัก ครึ่งปีหรือเปล่า ก็นานอยู่ ไม่ค่อยได้อัดวิดีโอ แต่ว่าช่วงนี้โควิดนะคะ แล้วก็ว่างๆก็มารื้อชุดกันจากตู้เสื้อผ้า วันนี้ที่ใส่นะคะ เป็นชุดโลลิต้าชุดแรก ใน หลายปี ช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยมีชุดโลลิต้าที่เป็นลายปริ้นท์ แล้วเราก็ชอบอะไรที่เรียบๆ ก็เลยไปสั่งตัดชุดโลลิต้า แล้วก็ได้ชุดแนวสวีทนี้มา ก็ เป็นผ้าคอตตอนธรรมดาไม่ได้มีลายปริ้นท์ แล้วก็นี้เป็นพ็อปหัวที่รู้สึกน่ารักมากเป็นเค้ก แล้วก็ นี่วันนี้ก็เลยจะมารีวิวชุดโลลิต้าที่แนวสวีทแล้วก็เป็นช็อกโกแลตด้วยค่ะ เพราะว่า จะว่าไงดี ชอบช็อกโกแลต แล้วเราก็เลยคิดธีมว่า อ่า งานวันนี้เน้นโทนสีน้ำตาลละกัน แล้วก็ อา spoil นิดๆว่ามีแบบพวก ลายคุกกี้อะไรอย่างนี้ ไม่ได้มีแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียว ไม่ใช่แค่โทนสีน้ำตาลอย่างเดียว หลักๆธีมวันนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ เว้ มาเริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อของแบรนด์ bodyline เดี๋ยวมาดูกัน เป็นโทนสีน้ำตาลเข้มหน่อยเหมือน เป็นดาร์กช็อกโกแลต ก็คือเดิมเนี่ยเราก็ เห็นแบรนด์ bodyline มานานแล้ว เป็นแบรนด์โลลิต้าของญี่ปุ่นที่ ราคามัน สามารถ ซื้อได้ แล้วก็ค่อนข้างมีขายมือสองเยอะ แล้วอันนี้เราก็ได้แบบมือสองมา ซึ่งสภาพใหม่ มีป้ายห้อย แล้วก็ไซส์ก็เป็นไซส์ S ด้วย เอ้ย M ไซส์ M แล้วก็ใส่ได้พอดี เราก็เลย มามารีวิวถึงความน่ารักของมันกันวันนี้ อันนี้เป็น ป้ายแบรนด์นะคะ bodyline แล้วก็ นี่เป็นเสื้อบลาส์แขนสั้น แล้วก็จะเห็นจากตรงนี้ มีทั้งโบ มีลูกไม้ตรงขอบแขนนะคะ นี่ แล้วก็เป็นยืดจ้ำ ต่อมาก็คือตรงระบายคอ ก็ที่จริงอ่ะคิดว่าระบายเนี่ยมันใหญ่ไป คือมันจะใส่แคชชวลแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยอลังไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าคิดว่าเราใส่แนวแบบสวีทแบบ ไม่รู้สิ โอ ที ที อะไรอย่างนี้ ก็น่าจะเข้ากันค่ะ หรือใส่กับ JSK ธรรมดาก็ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ย ระบายก็จะใหญ่หน่อย ก็มีตรงนี้ด้วย ชิงชิง ที่รู้สึกธรรมดาก็คือพวกตรงกระดุมละมั้งคะเนี่ย กระดุมเป็นกระดุมธรรมดาที่ไม่มีลายอะไร แต่ว่าจากตั้งแต่ตรงคอลงมาเนี่ย ก็มีลูกไม้ด้านข้างนี้ ซึ่งมันค่อนข้างเนี้ยบ แบบว่าเขาตัดเย็บมาดีอยู่นะคะ ก็คือคุ้มเงินมาก ซื้อมาแค่ สองร้อยห้าสิบ <laughs> เหมือนแม่ค้าเขาลดราคาให้ใจดีมาก ก็ชอบอยู่ ส่วน อ่า ตรงชายเสื้อนะคะ ก็จะเป็นจับจีบอย่างนี้ ชอบตั้งแต่ตรงลูกไม้แล้วแหละ เอาจริงๆ ลูกไม้เป็นลายกุหลาบ ใส่คลาสสิกก็สวยๆ ดีงาม ยังหาโอกาสที่จะใส่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้ใส่ตัวนี้มาอวดก็ได้ ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะคะ ใน taobao ก็มีขาย พวกเว็บมือสองหรือ อ่า ตามร้านชุดโลลิต้าที่เขามาขายใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย ก็มีของแบรนด์ bodyline มาบ่อยๆ แล้วชุดสวยๆก็มีเยอะนะคะ ต้องไปรอ F ดีๆ แต่ว่าเราก็มักจะไม่ทัน มันก็ยากอยู่ <laughs> ต่อมาเป็น อ่า คาร์ดิแกน ก็ที่จริงแล้วประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เราก็ยังคิดว่าซื้อมาเผื่อมันหนาวสักวัน ถึงแม้ฤดูหนาวจะไม่ค่อยหนาวก็เถอะค่ะ แต่จริงๆก็ ยังคิดอยู่เลยว่าจะได้ใส่ไหม แต่ก็ซื้อมาแล้ว อันนี้เป็นของแบรนด์ อ่า Little Dipper เป็นแบรนด์จีนใน taobao ค่ะ อันนี้เป็นป้าย นี่ซื้อมือหนึ่งมาจากร้านแตงเป็นคาร์ดิแกนแขนยาวซะด้วย อ่ะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ก็คือคาร์ดิแกนนี้ อ่า มันจะเป็นลายเชอรี่นะคะ ก็คือเนี่ย เราจะเห็นว่าเป็นเชอรี่เลย ชิ้นๆ ตรงคอก็คออันนี้คอเสื้อนะคะ กระดุมสามารถถอดได้มีเม็ดเดียวก็เป็นรูปดอกไม้ น่ารักน่ารัก ใส่กับพวกชุดลายสตรอเบอรี่ก็เข้านะคะ ไปปิกนิกในสวนยิ่งช่วงโควิดเนี่ย ไปปิกนิกเนี่ย ไอเดียไอเดียที่ดีที่สุดแล้ว แต่กับความแขนยาวนี้ก็ต้องพยายามทนกับอากาศประเทศไทยนิดนึง อันนี้ตรงแขนเสื้อนะคะ จะเป็น อ่า จำยืดยืด น่ารักน่ารัก ใครสนใจไปพีได้นะคะ เพจฟาฟาโลลิต้าโลลิต้าช็อป ฟาฟาแบบ F A R F A R คิดค่าหิ้วไม่แพง ส่วนอันนี้จะใส่เมื่อไหร่ดีนะ <laughs> วันที่อากาศเย็นหน่อยแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะมาเอาอัดลงวิดีโอให้ดู แบบเป็น coordinate ดีๆเลยอันนี้ ใส่ให้ดูธรรมดาก่อน ที่จริงนะใส่กับ โอ พี แล้วแขนมันจะพองๆ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ต้องใส่กับพวก JSK หรือไม่ก็แขนสั้นหรอ โอ พี แขนสั้นนี้ก็ได้มั้ง นี่ นี่จะเป็นแขนเสื้อน่ารักน่ารัก ใส่แล้วดูตะมุตะมิญี่ปุ่นมากๆ ชิงจะประมาณนี้ มันจะเป็นแบบความยาวครึ่งตัวเนาะ ใส่แล้วก็จะได้ไม่บังลายปริ้นของกระโปรงหรือดีเทลของกระโปรงทั้งหลาย ขนาดใส่ในห้องก็ยังร้อนเลย ตาม ตามตามแขนเสื้อ มันจะติดพองเล็กน้อยตรงนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วชิ้นที่สอง มีสามชิ้นเนาะวันนี้ ก็เป็นชิ้นสุดท้ายค่ะ ก็เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดของการรีวิววันนี้ นั่นก็คือเป็น โอ พี หรือ One Piece ของ อ่ะไม่มั่นใจว่าแบรนด์นี้เขายังผลิตอยู่หรือเปล่า แต่คือคุณภาพมันดีเมื่อหลายปีก่อน นั่นก็คือแบรนด์ตันตันตัน Sweet Lolly เราก็ไม่รู้ว่าจะอ่านถูกหรือเปล่า ไอ้วิธีอ่านแบบนี้ อ่ะ เราให้ดูแล้วกัน นี่นะคะ เป็น วันพีซ แขนยาวประมาณ ศอก ซึ่งซึ่งมันเป็นความยาวที่ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงข้อมือเลย ก็เป็นแบบแขนสั้น แต่อันนี้เราก็ รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีที่ได้เจอความยาวประมาณศอก แล้วคือใส่ นี่คือลองใส่ไปแล้วเป็นแคชชวลประจำวัน ใส่แล้วสบายสบายมาก แบบว่า อากาศเมืองไทยก็ มันก็จะร้อนๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าอยากใส่สวยๆเนี่ยก็แขนประมาณนี้ก็โอเคค่ะ ประมาณศอก อ่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งชุดกัน ให้ดูก่อน ให้ดูภาพรวมก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูดีเทลกันช้าๆทีละนิด เริ่มจากอันนี้ปก คอเสื้อนะคะ เป็นคอบัวสวยๆ ส่วนตรงโบตรงกลางนี้เป็นเข็มกลัดค่ะ ถอดได้ แต่เราจะไม่ถอดออกมาเพราะว่า ขี้เกียจ แต่ว่าที่จริงแล้วมันถอดได้นะคะ ด้านหลังเป็น ซิป แล้วก็คือเป็นซิปที่ดีมาก เพราะว่า มันไหลลื่นเหลือเกิน ไม่มีติดขัด คือถ้าเป็นแบรนด์แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย เขาจะตัดเย็บมาแล้วซิปมันก็จะ กากาก พังง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมา สำหรับตัวลายปริ้นนะคะ อย่างที่เห็นเลย เป็น คุกกี้ ลายหัวใจบ้างกลมๆบ้าง แทรกอักษรของแบรนด์นี้เล็กน้อย ก็ สี สีหลักก็จะเป็นสีม่วง มันออกเป็น ม่วงหม่นๆคลาสสิก ทำให้ดูเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็สีรองต่อมาก็มีสีขาว สีน้ำตาล มีสีของคุกกี้ แล้วก็พวก โบ มีทั้งโบสีม่วง ฟ้าชมพู ก็ถ้าเกิดว่าจะใส่ชุดนี้ก็ใส่กับพวก กิ๊บอันเล็กๆที่หัวเป็นสีม่วงชมพูฟ้าสลับกันไปก็น่าจะน่ารัก เดี๋ยวเราต้องไปลองตามหาดู อันนี้ก็เน้นพวกบิสกิตเนาะ ดูลายกระโปรงกัน ลายกระโปรงก็สวยงามตามท้องเรื่อง อ่า ทีนี้ตรงชายกระโปรงก็จะเป็นลายที่ แปลกกว่าที่อื่นก็คือ มีพวก อ่า ถ้วยกาแฟ พวก ถุงคุกกี้ ก็มีติด ลายตรงอย่างนี้ค่ะ เป็นม่วงเข้มหน่อย เป็นสีที่หา coordinate ยาก เป็นม่วงที่โทนแบบ โทนไม่ค่อยเข้ากับ accessory อื่นๆ <laughs> นี่มีมาการองด้วย ชุดนี้นะคะมีซับ ตาล เป็นซับทั้งตัวก็คือ ที่อันนี้ก็จะเป็นซับเหมือนกัน ตรงเอวเป็นแบบผูกเชือกเอานะคะ ก็คือเชือกนี้อะมัน ถอดออกได้อะ แล้วเราก็ผูกเอวธรรมดา แล้วแต่ความสามารถในการจัดโบให้สวยงามของเรา ก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ชุด ชุดนี้ น่าจะ ประมาณพันต้นๆ แต่ก็คือคุณภาพดีมาก ใครอยากสอยของร้านนี้ก็คือจะแนะนำมากๆเลย ห้าดาวให้เลยค่ะ แล้วก็การตัดเย็บก็ดีมากด้วย เนียบ ลายปริ้นก็สวยชัด น่ารัก ไม่ร้อนด้วย ใส่แบบว่าสบายๆชิลๆที่ประเทศไทยได้ค่ะ ต้องใส่สุ่มนะคะ สำหรับชุดนี้ก็จะเน้น ไม่ใช่เน้นหรอก จะบอกว่าสามารถใส่ได้ทั้งสุ่มฟู สุ่มแบบ โครงตะข่ายลวดอะไรอย่างนี้ได้หมด สวยงามดีงามจริงๆ ด้านหลังด้านหลัง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะที่ดูจนมาถึงตอนนี้ได้ รอติดตามวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย